อมื่อนี่เนาะสองคนเท่ากับสิบ้ามากิกนเห็ดเค็มเนาะลืมใครอยู่น่นยคำงยายๆทุกคนกินค่อยนนแม่อืม ดี๋ยวมกบ,บ่อสวัสดีทุกคนอ่าเมื่อนี้เนาะสองคนเท่ากันสิพามากินเห็ดเค็มเนะเาะเนาะครัอ่าเฮดเค็มนี่ก็บซื้อมาสองทองเนะเาะแล้วทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นสองคนเท่านั้นเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเ็ดคลิปต่อไป Okay. เดิมเลยวะเดี๋ยววันแต่ใดอีกมียังเบาวะอยากแหงอยากแหงเอา้า <c oughs> กินมาเนี้ย <c oughs> เ,เข้ากับกบัวเบาไล่เนาะเพราะว่าอยากหิวข้าวแหงตอนนี้โอเคมากินได้ข้าวอะ่ะหืนกินเนี้ยมันอิ่มข้าวเลยนะเดิมเลยนนเนาะแฉะแะอันคุณลักษณ์ตีกินแบบอ่ากินแบบเนาะ ส่วนนี้คือว่าอือแบบแซ่บโอ๊ะแซ่บแค่นี่นะทุกคน,นเฮ็ดเม เป็นคอยในแม่อมอาวเค็มนิดนึงเนาะแล้วเค็มๆอันนี้กเค็มเป็นคลิปแรกเป็นคลิปแรกเนาะที่เห็ดคลิปนำอานเ,เนี่เนาะสองคนเป็นคลิปแรกของสองคนครับแล้วก็ติดตามเนาะติดตามตอนตอน,ตอนต่อไปเราเราก็เสียดคลิปใหม่ๆออกมายีกเรื่อยๆเ,เนาะล้วติดตามกันทุกคน <ส> <thinking> เราร้ายเนาะมีนาทีก oh, okay, yeah, well ินกับกินรถเป็นยังไงชอบหรือเปล่าอืออือเอาเค็มอ่อนเนาะงานกินอาจจะไปขอเบาหนัก ค่ยายๆเลยเนี่ยมาไปจัดเอาดีอย่เดี๋ยเออะไรนันมียี่ห่อี่รูัอันนี้ผักบ้านเฮา าสีแดงเนาะเวลากินเฮาบผมเาลา,ายเนาะเจ็บออกฝืานนเนาะไจำเนจะว่าดเจ็บเจ็บออกเจบละเจฮะเจบละเจ็บละเจะะ็บละเจอ๋อเจ็บล,บละ ไทยบ้านอันนี้หองว่ะ<า>แซ่บจนลืมใครอีมนี่คำใหญ่ๆทุกคนเดยียบมันกับปุกเอ,อดูสิับ กี่เนาะก็ผิดพลาดทางเทคนิคนึงเนาะแซมบอ่ะอมีนาอือืมอืมอืมอนอมอืนอนมะ อเุ็นนงหนยง่ายไ่มง่าใจขาหนีนนยบยาแววกแหละงาเศบษากแหลงพุ กับล่งหองนๆด้วยพอได้กินอืมหอมลมทไหถ่ายคลิป โอ้เย oh, ็นสินใจแบ่งกันอ้าแบ่งให้หน่อยเถอะมางอี้อ๋อพอแล้วกินปลกทุกคนไม่กินปักฝากเนียนยากเลยนะคำนึงสุญญานได้ รสชาตินี้แบบจิตจัดจิตจัดห่ดงเนอ,อมสุดอยอดเลยอายากพูดถามเดอ้อถามเลยเด้อว่าเห็ดสูตรไหนเห็ดสูตรไรเห็ดแบบไรก็ต่างต่างจากหน้าเสียสวนทั่วไปเนอะสูตรนี้คนคิดเอง ยักย yeah. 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 right. mm ักยักย่างหูไปที่เฮดกับคอมเมนต์เข้ามาเนาะทุกคนเนาะคอมเมนต์เข้ามาหลยๆลเลยมาปากขมยิ้มยห้มปิดนาเลย <laughs> okay. Năm cột xe rồi chụp xem lắm nhưng cột quạt lái rồi <laughs> เราก็กินไปๆไเนาะเพราะว่ายุงลายนะทานำ้ำทานำ้ำอ่ะมาก่อน S <S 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 อกอมเน,ะนบเนบเลยอะโคตรยากเลยอคำคำย้ําเหมือนเลยอ่ะคำเ,ย,เย้ําๆ้วยคำสุดท้ายเนาะทุกคนเนาะคำสุดท้ายเลยคำพิเศษ 啊！嗯。 เป็นอันคลิปแรกที่เขาได้มาคลิปนัางกันเนาะมิแต่ถ้ามาคลิปนี้อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เนาะเพราะว่าสุภาพคลิปใหม่ๆของพวกเฮาเนาะคลิปหน้าจะกินอาหารที่แซกก่บกว่านี่ยคลิปนี้เป็นคลิปรอกทางนี่สเนาะแล้วก็ฝากติดตามมาเลยทุกคนเนาะโอเคแล้วคลิปนี้ก็สิจบเพียงแค่นี้เนาะขอบคุณมากเลยโอเคสิขอปิดคลิปเพียงแค่นี้บาย